ไม่ได้ต้มลูกมันลอยน้ำค่ะ
ต้องให้ลอยน้ำเหรอ
เออมันร้อนไหม เอ๊ะ ตัวอะไร หนอนบุกเลยเยอะไหม
เยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 9 10
โอ้ เอาไปเลี้ยงไหม
ไม่
ไม่ กลัว ไปเอาอะไรต่อ อ่ะเดินไปอ่ะเดินไป เดินไป
ชินจัง ไงชินจังที่พี่ชอบ
น้องชอบอันไหน อ้าว อ้าวบรอกโคลีหนึ่งหัวเลือกสิเอาไหน เลือกเป็นไหม เอาอันนี้เอาหยิบเลย ไม่เอาเอาดอกที่น้องอ่ะที่น้องดอกนั้นแหละ อ้าว ใช่โอเคเดี๋ยวชั่งก่อนนะคะ โอเคเอาบรอกโคลีใช่ไหม
บรอกโคลีค่ะ
พี่กันเอาสีม่วงน้องรักเอาไหนนะคะ เอาฝอยทอง น้องเอาอันไหนอีกน้องรักเอาอันไหนอีกคะ พอยังเอาหัวใจไหม หัวใจ พี่กันอ่ะ โอเค พี่กันเอาอะไรเลือกเอาเลยนะคะลูก
เจ้าถึงได้ถามตลอดว่าใส่ปลาโอ๊
ค่ะ โอเค น้องเอาไหมน้องเอาไส้อะไร พี่กันเอาอะไรบอกเขาเลยนะ เอาแต่ปูอัดเหรอคะ
เอาไส้อะไรบ้างคะ เอาแต่ปูอัด20ใช่ไหมจ๊ะ ใส่ปลาโอแห้งไหมลูก
แต่สลายค่ะ
เอาอะไรบ้างลูก
เอางอไหมเอาอะไรอีก ไม่จับน้องร้อน เอาใครเดินไปเลยเดินไปข้างหน้าไปทางโค้ง กวางมันกินอะไร เออดูมีกวางเยอะแยะเลยน้องชอบตัวไหน ตัวไหน
ตัวเนี้ย
<laughs> เยอะแยะมากเลยใช่ไหมกวาง
เจอคุกกิ๊บอีกแล้ว
ไปเดินต่อ บ๊ายบายมัน เย่ไป ได้ละกลับบ้านกัน ร้อนใช่ไหม <laughs> ร้อนใช่ไหมคะ อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะให้น้อง